ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ของเขตพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำในลำน้ำ พลับพานะครับท่านผู้ชมซึ่งเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มวลน้ำทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมที่ไหลมาจากนครราชสีมา โนนแดงพุทธไทยสงฆ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ระดับน้ำ ที่ที่ฝาย ทดน้ำที่ บ้านกระทะนะครับระดับน้ำอยู่ จะล้นฝายแล้วนะครับซึ่งมวลน้ำไหลมา ปริมาณมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ คิดว่าคงอีกสักครึ่งวันนะครับปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับที่ไหลมาก็จะ ล้น ฝายนะครับ เพื่อที่จะไหลเข้าสู่เขตพื้นที่ทุ่งกุลาแล้วก็ พื้นที่ชุมพลบุรีตอนนี้ปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับจ่ออยู่ที่ฝายทดน้ำบ้านกระทะนะครับแล้วก็ในเขตพื้นที่ของอำเภอพยัคฆ์นะครับ พี่น้องนะครับในเขตพื้นที่ทุ่งกุลานะครับท่านผู้ชมก็ เตรียมตัวรับสถานการณ์มวลน้ำจำนวนมากนะครับที่จะไหลเข้าสู่ ลำน้ำ ลำพะพานะครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามข่าวคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้วยลำพะพานะครับแล้วก็อยู่ที่ประตูน้ำนะครับที่จะระบายน้ำเข้าสู่คลองชลประทานนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่ห้วยลำพะพานะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ก็ชาวบ้านนะครับของบ้านโนนแคนนะครับที่เป็นคณะกรรมการก็กำลังจะทำการเพื่อเปิดประตูน้ำ ที่ห้วยลำพะพาเพื่อให้น้ำไหลเข้าในระบบชลประทานนะครับของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศ สถานการณ์น้ำของห้วยลำพะพาซึ่งมวลน้ำกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งไหลมาจาก ทาง ลำชุงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะลงมาที่ห้วยลำพะพานะครับก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูภาพบรรยากาศมุมสูงของสถานการณ์มวลน้ำที่ไหลมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับซึ่งวันนี้ชาวบ้านของโนนแคนกำลังจะเปิดประตูน้ำเพื่อให้ไหลเข้าสู่ระบบของชลประทาน เข้าสู่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้วยลำพะพาที่ฝายทดน้ำบ้านกระทะนะครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาขึ้นบินสำรวจในพื้นที่ห้วยลำพะพานะครับ ดูมวลน้ำนะครับท่านผู้ชมที่ไหลมาจากนครราชสีมา มาจากพุทธไทยสงฆ์โนนแดงนะครับเพื่อเข้าเขต พื้นที่ลำชูแล้วก็ไหลเข้าห้วยลำพะพานะครับท่านผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศที่ ฝายทดน้ำบ้านกระทะนะครับซึ่งปริมาณน้ำตอนนี้จ่อที่จะล้นแล้วนะครับ เป็นท่านผู้ชมครับนี่เป็นน้ำที่อยู่หน้าฝายทดน้ำกับที่หลังฝายนะครับซึ่งตอนนี้ น้ำที่อยู่หน้าฝายนี่เหลืออีกประมาณ สามสิบเซนนะครับท่านผู้ชมก็จะล้นฝายแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นระดับน้ำนะครับระดับน้ำที่อยู่หน้าฝายทดน้ำบ้านกระทะแล้วก็อยู่ท้ายฝายนะครับซึ่งระดับน้ำนี่ต่างกันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมก็อีกประมาณสักสามสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ น้ำก็จะไหล ล้นฝายแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่หลังฝายทดน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านโนนแชนบ้าน โนนข่อยบ้านโนนท่าโนนม่วงนะครับเข้าเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับก็เตรียมรับสถานการณ์มวลน้ำที่จะไหลไปนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ อีกประมาณครึ่งวันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้นะครับ คงอีกไม่นานนะครับระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะล้นฝายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลานะครับบ้านดอนหมีบ้านกระทะบ้านโนนแคนนะครับตอนนี้ก็มาติดตามเฝ้าดูรอสถานการณ์น้ำที่ ฝายทดน้ำบ้านกระทะนะครับแล้วก็มารอที่จะหว่านแหเพื่อหาปลานะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นบินสำรวจพื้นที่เส้นทางน้ำนะครับที่ไหลตาม ลำน้ำ ลำพะพานะครับซึ่งเป็นภาพที่ตอนนี้น้ำปริมาณน้ำนะครับที่มองเห็นนะครับก็กำลังจะไหลมานะครับเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็น แล้วก็พื้นที่ของทุ่งนาชาวบ้านนะครับที่อยู่ ด้านทั้งสองฝั่งของลำน้ำลำพะพานะครับก็ เป็น ช่วงฤดูฝนแต่ว่าน้ำก็ไม่มีนะครับซึ่งรอน้ำฝนฝนที่ตกลงมาก็ไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พายุผ่านไปน้ำก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รอว่ามวลน้ำที่ไหลมานี่แหละที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวให้ โตนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเส้นทางน้ำนะครับท่านผู้ชมที่ไหลมาจาก นครราชสีมาโนนแดงพุทธไทยสงฆ์ลำชูเข้าสู่พื้นที่ลำน้ำลำพะพานะครับตรงจุดจุดนี้เป็นจุดที่เป็นประตูระบายน้ำนะครับอีกจุดหนึ่งที่จะระบายน้ำเพื่อให้เข้าสู่ระบบของชลประทานนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มี ชาวบ้านของบ้านโนนแคนก็ไปเปิดประตูน้ำเพื่อให้เข้าไหลเข้าสู่ระบบของ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาติดตามสถานการณ์มวลน้ำนะครับท่านผู้ชมที่
ชลประทานนะครับเพื่อจะนำน้ำเนี่ย ไป
ไหลมาจากนครราชสีมาโนนแดงพุทธไทยสงฆ์นะครับเข้าสู่
หล่อเลี้ยงต้นข้าวใน พื้นที่นาของชาวบ้านนะครับท่านผู้ชม
ลำชู มาที่ห้วยลำพะพาตอนนี้มวลน้ำทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ไหลมา รอการล้นฝายนะครับคิดว่าอีกประมาณครึ่งวันนะครับที่ฝายบ้านกระทะนะครับก็จะล้นฝายนะครับที่จะไหลเข้าสู่เขตชุมพลบุรีนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นฝายบ้านกระทะนะครับท่านผู้ชมซึ่งปริมาณน้ำมวลน้ำทั้งหลายที่ไหลมานะครับก็อยู่ที่หน้าฝายนะครับก็รอการล้นนะครับคิดว่าภายในวันนี้นะครับ
ลงล็อกไหม
ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับท่านผู้ชม
วันสามที่บาทแล้วก็ไปยังดอกวันแป๊บแป๊บแป๊บอยู่
โอ้เป็นตะลื่นแต่เนาะ
วันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยวันลงไปบ่ถึงเลย
ตอนนี้ก็มีกลุ่มชาวบ้านนะครับที่มาคอยเฝ้าสังเกตการรอติดตามสถานการณ์น้ำนะครับที่ ฝายทดน้ำบ้านกระทะนะครับแล้วก็มารอที่จะ หาปลานะครับหว่านแหนะครับ นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็มารอที่จะหว่านแหหาปลานะครับรอน้ำที่จะล้นนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นชาวบ้านนะครับที่มารอที่จะหว่านแหนะครับรอที่จะหว่านแหหลังจากที่น้ำล้นนะครับตอนนี้น้ำยังไม่ล้นนะครับ
โอ้ควันกูบอกว่ามึงแก ควันควันกูบอกตัว ควันควันฟาดเลย มาเพิ่งฟ้า โง่แดงของไข่
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นฝายกั้นน้ำที่บ้านกระทะนะครับซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำซึ่งจะอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบเซนนะครับท่านผู้ชมประมาณสามสิบเซนน้ำตัวนี้ก็จะไหล ไหลข้ามฝายนะครับซึ่งตอนนี้มวลน้ำกำลังจะเดินทางมานะครับคิดว่าอยู่ ไม่ไกลนะครับประมาณสักห้าหกกิโลนะครับตอนนี้รอประมาณครึ่งวันนะครับคิดว่าปริมาณน้ำทั้งหมดน่าจะล้นฝายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากนครราชสีมา เจ้าเจ้าดึงไปทางเออดึงไปทางหันละเดี๋ยวข่อยเอาไปเอง เออ นะครับท่านผู้ชมก็เป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากนครราชสีมาโนนแดงพุทธไทยสงฆ์นะครับตอนนี้เข้าสู่ห้วยลำพะพานะครับคิดว่าอีกครึ่งวันนะครับปริมาณน้ำมวลน้ำทั้งหมดนะครับที่จะไหล ฝ่าฝายตรงนี้เข้าสู่เขตพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ
ขาบ่ถึงดิน
พี่น้องที่อยู่ในใต้
โอ้ยสั่งปันผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผมมันบอกผมไปตีอยู่ดิ
ฝายนะครับในเขตพื้นที่ทุ่งกุลานะครับเตรียมรับมวลน้ำ
ผมมาบอกไฟไปตีแล้ว เจ้าเหรอ
ปริมาณเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่จะไหลบ่ามานะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสังเกต สถานการณ์น้ำนะครับซึ่งตอนนี้มวลน้ำนะครับที่ไหลมาตามคลองชลประทานนะครับ น้ำ จะไหลมาจาก โคราชนะครับซึ่งมวลน้ำก้อนนี้นะครับท่านผู้ชม ไหลมาจากนครราชสีมานะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็น กระแสน้ำแล้วก็มวลน้ำนะครับท่านผู้ชมที่ไหลตามคลองชลประทานนะครับ ที่ไหลมาจากเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็น เขตพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็มวลน้ำก็ตอนนี้ไหลมาตาม คลองชลประทานนะครับเข้าสู่ทุ่งกุลาร้องไห้ในเขตพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากนครราชสีมานะครับซึ่งตอนนี้ ปริมาณน้ำนะครับกำลังไหล เข้า ตามคลองชลประทานในเข้าในเขตพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นปริมาณมวลน้ำนะครับที่กำลังไหลมานะครับตามคลองนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็น กระแสน้ำแล้วก็มวลน้ำนะครับท่านผู้ชมที่ไหลตามคลองชลประทานนะครับ ที่ไหลมาจากเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็น เขตพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็มวลน้ำก็ตอนนี้ไหลมาตาม คลองชลประทานนะครับเข้าสู่ทุ่งกุลาร้องไห้ในเขตพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นมวลน้ำที่ไหลมาจากนครราชสีมานะครับซึ่งตอนนี้ ปริมาณน้ำนะครับกำลังไหล เข้า ตามคลองชลประทานในเข้าในเขตพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นปริมาณมวลน้ำนะครับที่กำลังไหลมานะครับตามคลองนะครับท่านผู้ชม